เย็ดเด้บ๊อบมาเล่ว่ะเอาวะบ๊อบมาเล่ตอกปี 2004 ฮะ OVP ไอ้เหี้ย OVP วิวออกว่ะ OVP วิวออกว่ะ
ไหนใครมารอดูกูขอเสียงหน่อยดิ
ให้ว่าไงจิ๊กกอครับผมกลับมาอีกแล้วกับรายการเสือกเรื่องเสื้อนะครับผมนะวันนี้ผมจะมารีวิวการเปิดกระสอบนะครับกระสอบนี้มีมูลค่า 5,000 บาทนะครับมีหลายคนทักเข้ามาถามใน Facebook ส่วนตัวผมว่าพี่ลองเปิดกระสอบให้ดูหน่อยแล้วก็สอนวิธีการดูเสื้อหน่อยคือหนึ่งต้องบอกเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเสื้อนะครับแนะนำอย่าให้เปิดกระสอบอย่าไปเปิดนะครับแต่ใครที่มีความรู้เรื่องเสื้อแล้วก็รู้ว่าเราสามารถเอาหางปล่อยได้หางขายได้บอกไว้ก่อนนะครับในกระสอบหนึ่งมันจะมีผ้าอยู่3ประเภทที่ผมเอาเฉพาะความรู้สึกผมนะคือหนึ่งเลยก็คือหัวในที่นี้หมายถึงพวกวงนึกออกไหมสองก็คือลายมันฮะอันนี้ผมจะเรียกเป็นน้ำสองก็คือลายมันลายมันก็คือเป็นลายสกรีน3ก็คือไม่มีลายเป็นเสื้อพื้นแต่วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านเจมุ้ยด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเขาเรียกว่าทิ้งร้านไว้ให้ผมเอามาจากร้านนี้มูลค่า 5,000 บาทจะรอดไม่รอดจะเกิดไม่เกิดเดี๋ยวมาดูครับแต่ถ้าใครอยากจะส่งกระสอบมาให้ผมรีวิวนะครับส่งกระสอบเสื้อมาให้ผมรีวิวนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดและให้ดูนะครับแต่ถ้ามันดีออกดีออกสวยไปเอาเลยครับผมบอกเลยนะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกพูดไปด้วยนะครับวิธีการขายเนี่ยวิธีการเขาเรียกว่าปล่อยหางเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรากระสอบเสื้อมาแล้วเราปล่อยได้แต่หัวหางเราปล่อยไม่ได้หางเนี่ยคือกำไรนะครับถ้าเกิดว่าพี่ปล่อยหางไม่ได้จบเจ๊งผมเคยเอากระสอบมาแล้วปล่อยหางไม่ได้ช่วงหนึ่งตอนที่ผมยังไม่ดังนะคือเจ๊งนะฮะเอา10ลูกปล่อยหางไม่ได้เลยเจ๊งหมดต่อให้มึงจะขายหัวได้เท่าไหร่ก็เถอะเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะครับผมนะสำหรับใครที่เขาเรียกว่าอยากไลฟ์พี่ผมอยากไลฟ์ทำไงดีอ่ะผมอยากคือไลฟ์สดขายเสื้อมันจะมีหลายประเภทจะมีพวกจับเสื้อวงมาขายสองคือเอาพวกกระสอบขายทั้งกระสอบขายทั้งลูกนะแล้วก็คือ3นะครับก็คือให้เขาจัดเซ็ตจัดชุดให้นี่ครับผมนะฮะมันก็จะมีหลากหลายแนวกันไปวันนี้ผมจะมาลองรีวิวเขาเรียกว่ากระสอบเนี่ยกระสอบเบอร์อะไรไม่รู้นะครับมูลค่า 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่ามันจะลั่นไม่ลั่นอ่ะถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเดี๋ยวขออนุญาตดมก่อน คือส่วนตัวผมนะฮะเวลาผมเลือกกระสอบเทคนิคง่ายๆหนึ่งผมจะเน้นเลยกระสอบต้องมีผ้าสีดำค่อนข้างเยอะ <laughs> นะอันนี้ก็พอมีอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงโอเคไหมนะ นี่ซึ่งบางคนเนี่ยที่ว่าเกิดว่าขายใหม่ๆพี่ผมจะเอากระสอบดีไหมปล่อยหางได้ป่ะปล่อยหางได้มึงเอาอ่ะกูก็พูดตรงๆเพราะกูไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นร้านกระสอบใหญ่อะไรมากมายฮะถ้ามึงปล่อยหางได้มึงเอาแต่เขาการันตีเรื่องสภาพเขาเรียกว่าสภาพผ้าเนี่ยดีทุกตัวแต่แล้วเรามาดูกันมาตัวแรกเลยตัวแรกเปิดมานี่สีฟ้าฮะนี่ก็เป็นลายอย่างนี้ก็เรียกว่าลายอะไรลายธรรมดาลายมันได้ไหมลายมันก็ได้นะครับแยกอยู่ในลายใหญ่นะครับแต่ป้ายตัวนี้สวยเป็นป้ายซีพอร์ตเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมน่าจะเห็นอยู่นะเดี๋ยวผมเปิดไวๆแล้วกันดูที่ว่ามันจะออกดีไม่ดีอันนี้สีเขียวนะฮะนี่ โหแต่สภาพผ้าใหม่ครับกระสอบนี้รู้สึกว่ากระภาพผ้าใหม่มากนะฮะนี่อันนี้น้ำสามอันนี้ไม่มีลายเลยครับแต่ก็เอ้ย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 กล้องมากล้องมากล้องมาเข้ามาใกล้ๆนี่อะไรฮะนี่อะไรฮะนี่อะไรฮะฮาเลยเฮ้ยสองตัวเลยสองตัวซ้อนไอ้เหี้ยสองตัวซ้อนเอาเว้ยโอ้ยฮาเล่ออกสองตัวเว้ยกระสอบนี้โอ้ยผูกมาด้วยผูกมาแบบนี้ด้วยไงโอ้โห เอาวะฮาเล่เป๋าริมมะเนี่ยเป๋าริมเปล่าตะเข็บเดียวตะเข็บเดียวว่ะไม่ใช่เป๋าริมแต่เข็บเดียวว่ะคุณผู้ชมงานเก่าว่ะฮาเล่ ใจเย็นๆใจเย็นอย่าเพิ่งไปสั่งอย่าเพิ่งไปสั่งดูให้จบก่อนนี่ฮาเล่ฮาเล่ฮาเล่เข็บเดียวหนึ่งตัวตัวที่สองโหนี่ฮาเล่ช่างสี <laughs> ฮาเล่ช่างสีทำไมถึงช่างสีดูเลอะสีไอ้เหี้ยเลอะสีต่อปี 2010 ฮะลายก็ไม่เดือดมากเท่าไหร่ถือว่าฮาเล่อ่ะถือว่าได้อยู่ไปต่อฮะดูกันเรื่อยๆครับจะคุ้มหรือเปล่าฮาเล่เนี่ยตกประมาณ200 500ได้ไหมเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเย็ดเด้บ๊อบมาเล่ว่ะเอาวะบ๊อบมาเล่ต่อปี 2004 ฮะดูป้ายครับป้ายเดิมไม่ได้เย็บนอกด้วยนี่เย็บด้านในฮะบ๊อบมาเล่เสร็จกูปะเนี่ยนี่มาวะมาวะเฮ้ยผ้าขาวผ้าขาวเก็บเดียวปะ เฮ้ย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 โอ้โหส่งเร็วมากผมบอกแล้วส่งราคาถูกด้วยเดี๋ยวแฟดไม่ใช่แฟดนะฮะไม่เอาไม่พูดอันอื่นดีกว่าโอ้โห เนี่ยอย่างนี้ก็ขายได้นะ20 บาท40 บาทนี่ลีงานแบรนด์กีฬาครับฮะอันนี้งานลีฮะลีเจนซี่เปล่าไม่ใช่ฮะนี่เป็นป้ายลีนะฮะขออนุญาตพูดตรงนี้ก่อนเอาแค่ความรู้สึกของผมนะอย่าดราม่านะสำหรับใครที่รู้มากกว่าผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเสื้อแบบนี้เยอะนั่นก็คือการเอาป้ายมาเย็บแปะข้างนอกอีกทีหนึ่งเย็บที่หลังเพิ่มมูลค่าเสื้อแต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวผมชอบนะผมชอบป้ายข้างในป้ายเดิมมากกว่าท่านไม่ต้องเอามาเย็บหรอกนะครับบางทีป้ายเขาก็เอามาเย็บติดใหม่อันนี้ก็พูดตรงนะฮะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมว่ามันรู้สึกเหมือนการที่แบบไม่ใช่ของเขาอะ
<laughs>
<laughs> ภาพเอ้ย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 อ๋อมอสซิโอมอสซิโอนี่สายเดินป่าครับผู้ชมสายเดินป่านะมอสซิโอนะฮะสายเดินป่าเอาละเอาละนี่อย่างเงี้ยนี่นะสวยป่ะ อันนี้ก็ใช้ได้นะกะโหลกกะโหลกอะไรเนี่ยกะโหลกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมโยนแยกไว้ก่อนอย่าลืมนะยุคนี้สมัยนี้การลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วมึงจะลงทุนขายเหี้ยอะไรก็ตามอ่ะมึงต้องคิดให้ดีเว้ยไม่ใช่มึงเอามามึงขายไม่ได้เพราะว่ามึงร้านเล็กร้านเล็กร้านเล็กอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะเพราะว่าช่วงนี้คนแม่งอยากซื้อทุกคนแหละเพราะว่าแต่เงินน่ะแล้วยิ่งตอนนี้เขาประชุมกันด้วยว่าแบบจะอนุมัติหรือเปล่าเงินงบประมาณอะไรเงี้ยแล้วคิดให้ดีคิดให้เยอะฮะผมไม่ได้ห้ามนะฮะใครจะไปเอาเสื้อมากระสอบมาขายอะไรเงี้ยนะครับเห็นด้วยนะครับการทำอาชีพสุจริตเนี่ยเห็นด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความห่วงใยก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าลูกค้าเราเป็นยังไงลูกค้าเราแนวไหนผมก็โดนมาเยอะนี่โค้ก enjoy เอ้ย everyone ชั้นเท่ผมอ่านให้คร่าวๆฮะเฮ้ยกล้องมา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 นี่กล้องมาเห็นนะเห็นนะคืออะไรอ่ะไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรผมทำให้มันดูตื่นเต้นไปงั้นแหละเห็นไหมส่วนใหญ่แล้วงานที่ต้องการของตลาดส่วนใหญ่มันจะเป็นผ้าสีดำไงทำไมเวลาผมเลือกกระสอบผมถึงเน้นผ้าสีดำเยอะๆเอาลองไปใช้ได้แต่มันก็อยู่ที่ดวงจริงฮะบางคนแม่งเปิดไม่เจออะไรฮะเปิดแล้วทำไม่ได้ไม่เจออะไรก็เจ๊งเลยฮะอย่าลืมนะร้านไหนเนี่ยอยากให้ผมรีวิวกระสอบทักมาผมได้นะครับไม่ต้องส่งมาผมซื้อนะฮะแต่ขอเป็นกระสอบที่แบบสภาพผ้าดีหน่อยนะเผื่อผมเอามาทำต่อได้ท่านจะได้โปรโมทร้านท่านไปด้วยนะครับผมนะฮะนี่อะไรเนี่ยนะครับตอนนี้ผ้าบางปั๊ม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 เอสีน้ำตาลนะเอ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะครับสีดำดำสนิทนะ OVP ไอ้เหี้ย OVP วิวออกว่ะ OVP วิวออกว่ะเป็นไงป้ายไหมฮะ ป้ายแปลกๆนะฮะ OVP หน้าหลังไหมหน้าหลังด้วยนะฮะเอาละครับผมดูกันต่อยังเหลืออีกเยอะฮะว่าออกดีอยู่ชุดนี้จำได้เลยว่าผมเล่นเสื้อครั้งแรกแล้วผมอยากได้กระสอบเสื้อผมจำได้ผมเคยสั่งที่เจ้าแรกนะครับนาชาลีหรือว่าลองเรียกแท็กนาชาลีมาดูนะฮะผมเนี่ยเคยไปสั่งนาชาลีตอนนั้นผมเรียกว่าย้ายจากการขายของเล่นประมูลของเล่นอ่ะถ้าท่านเคยมีลูกมีหลานเคยพาไปเดินงานประจำปีอย่างเงี้ยท่านน่าจะเห็นผมอยู่นะผมขายมาทั่ว14จังหวัดภาคใต้ไปมาหมดแล้วประมูลของเล่นแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมันเงียบฮะเราก็เลยอันนี้โอริกอนอะไรเนี่ย Orange Country งานรถแต่ไม่ลดนะฮะนี่ก็ธรรมดานะสภาพเสื้อดีทุกตัวครับอันนี้ผมการันตีนะถ้าท่านได้ไปแล้วสภาพเสื้อไม่ดีเนี่ยท่านไปทำใจ <laughs> สำหรับใครวัยรุ่นที่อยู่คลองแงะตอนนี้คลองแงะเขาเปิดหรือเปล่านะครับถ้าเปิดยังไงก็ทักมาบอกผมหน่อยนะฮะผมอยากไปนะฮะผมอยากไปมากสีขาวผ้าขาวผ้าขาวโอ้ขาวโอโม่เลยอย่างงี้ฮะสีดำครับสีดำนี่ต้องลุ้นให้ดีฮะอย่าให้พลาดสายตานี่ฮะถือว่าออกดีไหมคุณผู้ชมก็สภาพผ้าใช้ได้นะครับก็อย่างที่ย้ำที่บอกไปนะครับนี่คืออะไรอ่ะเหมือน A7 เลยไม่ใช่นะเหมือนอ่ะนะถ้าเรารู้จักวิธีการขายดีๆเนี่ยนะผมเห็นหลายคนแล้วนะครับทำเป็นอาชีพหลักของตัวเองได้หลายคนเลยส่วนกระสอบนี้ออกไปใครอยากได้น้ำสองของผมอยากได้น้ำสามของผมเนี่ยก็ทักได้สภาพผ้าดีเลยผมให้ไม่แพงนะ เอาไป100 ตัวเอาไปพันให้ตัว10 บาทพอฮะ นี่ถ้าใครสนใจนะฮะทักมานะครับเปิดเล่นๆเนี่ยผมรู้ว่าต้องขาดทุนฮะเพราะว่าผมไม่ได้ขายไงครับผมเปิดอยากให้ทุกคนได้รู้เขาจะได้ดูกันนะครับอย่างเงี้ยครับนะครับนี่ นี่อันนี้ก็ผ้า50ดูกันต่อดูกันต่อฮะนี่ฮะเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ MC อะไรอย่างนึงว่า 3D เมื่อก่อนเนี่ยกระสอบตอนที่ผมเล่นเสื้อแรกๆกระสอบเนี่ยออกเสื้อวงดีมากยังไงก็การันตีนะการันตีการออกเลยเมื่อก่อนเนี่ยแต่พอแบบคนเริ่มเล่นเยอะนะครับเสื้อวงมันก็หดหายไปจากในกระสอบเยอะนะฮะอันนี้ของไอ้แชมป์นะฮะนี่ผมขายจานแชมป์ดีกว่านี่สายสงครามนะคุณผู้ชมเคยลองเปิดกระสอบผ้าขาวล้วนไหมกระสอบผ้าขาวล้วนอ่ะ อันนี้งานวัวสวยดีนะมันเป็นบอกสัดส่วนของเนื้อวัวที่แบบอร่อยอ่ะคุณค่าทางโภชนาไอ้ยกตาขันต่อมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยอ่ะเลยครึ่งมาแล้ว ลดฟอร์ดถ้าอยากไปทำต่อทักมาหาผมได้นะครับหางอะไรอย่างเงี้ยนะครับขายโลขายเทให้นะครับอยากเปิดให้รู้เลยนะครับ ตัวง่ายเลยบางท่านถ้าหยิบตัวไหนมาแล้วท่านรู้สึกสงสัยเนี่ยรู้สึกสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับเปิดเลย search หาดูครับ Google บอกหมดทุกอย่างอาจารย์ผมเนี่ยเขาก็บอกผมเหมือนกันว่าไม่รู้ก็ถาม Google ไม่รู้ก็ถาม Google Google บอกได้เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยไม่รู้เชี่ยอะไรไม่รู้ metal นะลาย metal ครับ metal Lucky Charm โอ้โห diamond นี่เสื้อแบรนด์ diamond นะครับไม่มีผ้าพื้นนะมีลายทุกตัวนะครับหรือว่าผมทำคอนเทนต์ดิเอาเสื้อไปกองขายตัวละบาทมาดิเดี๋ยวรวมเลยรวมหาเลยปั๊มบาทเดียวจ้าซื้อกี่ตัวก็ได้จ้าขายตัวบาทเฮ้ยอะไรเนี่ยสวยดีนะครับหน้าคน คุณผู้ชมเห็นไหมไกลๆใกล้ๆเห็นนะยิ่งเรา detail เสื้อด้วยความรู้มากเท่าไหร่เราก็จะได้ราคาเสื้อตัวนั้นๆมากขึ้นนะครับแต่เวลาผมขายนะครับบางท่านเคยดูผมในไลฟ์สดผมจะไม่เน้นขายมากเท่าไหร่นะมันเป็นเทคนิคผมจะเน้นคุยมากกว่าจนบางทีเมียผมก็รำคาญนะครับคุยเยอะไปอ่ะเฮ้ยเว้ยหลังทัวร์เว้ยคิวเดอะไลท์หลังทัวร์ว่าดีใจต้นคลิปอ่ะดีใจพาเล่ เอ้ยอยากได้อยู่คุณผู้ชมนะให้กำลังใจตัวเองถือว่าโอเคผิดหวังนิดหน่อยอ่ะเอ๊ะนะฮะนี่ต่อเมื่อก่อนผมตามหามากเลยอิตาลีชอบลายเสื้อมันที่แบบคนละสีแล้วก็อิตาลีมันดูคลาสสิกอ่ะเนื่องด้วยผมชอบบักโจ้ไงก็ฟุตบอลต้องลุ้นเอานะครับลุ้นเอาไปเอาลุ้นเอาอย่างเงี้ยครับอย่างในกรณีที่ผมเปิดเนี่ยครับถ้าท่านรู้แล้วว่าท่านสามารถออกหางได้ยังไงออกหางที่ไหนได้หรือว่าจะเปิดหาของตามออเดอร์อะไรเงี้ยนะครับถ้าท่านหามาออกหางได้กระสอบนี้ท่านจะได้กำไรแน่นอน 100% แล้วแต่ดวงนะไม่ใช่ว่ากระสอบนี้ไม่ออกกระสอบอื่นจะไม่ออกเลยนะฮะมันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคกันใครที่สนใจใช้เขาคัดหัวออนไลน์นะครับก็ติดต่อเขาไปได้ถามเลยครับให้ดูกันสดๆเลยฮัลโหลครับ
ว่าไงคะ
เจ๊ครับร้านเจ๊ชื่ออะไรนะฮะ
KO โกดังค่ะ
KO โกดัง
ใช่ครับ
KO
KO โกดัง
KO โกดังนะครับต้องบอกเลยว่าไม่รู้จะตั้งชื่อร้านเฮียอะไรกันแล้วนะก็เลยเอาง่ายๆนะครับผมนะฮะก็อย่างนี้กระสอบที่ผมเปิดนะครับก็ได้ฮาลงฮาเล่อยู่นะครับผมนะใครที่สนใจจะสั่งก็จริงๆที่
KO โกดังค่ะ
KO โกดังอุดดิตอุตรดิตถ์นะครับมีคัดหัวออนไลน์นะครับก็ขอบคุณด้วย EP นี้นะครับส่วน EP หน้าใครที่สนใจอยากจะส่งกระสอบให้ผมรีวิวผมซื้อนะผมไม่ได้ขอฟรีนะก็ทักมาได้นะครับแต่ผมขอเช็คขอดูก่อนนะครับผมนะโอเคสำหรับกระสอบนี้ต้องขอขอบคุณโกดังด้วย KO โกดังนะครับใครจะคัดหัวออนไลน์ก็ทักไปโกดังนี้ได้นะครับไม่ต้องทักมาที่ผมผมไม่มีกระสอบนะครับผมโอเคฮะวันนี้ลากันไปก่อนครับผมนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรลาไปก่อนครับท่านสวัสดีครับ